อยู่ดีๆเนี่ยนายยอดชายสสของชลบุรีไม่รู้ว่ากินยาเกินขนาดหรือว่าเมาเกินขนาดมาหรือเปล่านะคะ ถึงขั้นโพสต์แล้วก็ลบโพสต์โอ้ยยังโชว์เกรียนต่ออีกด้วยนะคะ จะดูน่าเวทนาขนาดไหนเนี่ย ไปดูพร้อมเบลล่ากันเลยค่ะ พอเพจดังเขาไปเมนเท่านั้นแหละค่ะ โอ้โหเกรียนแตกทันทีเลยค่ะพี่ยอดชายไม่เห็นเก่งเหมือนที่โมเอาไว้ปากดีเอาไว้ตอนแรกเลยนะคะ แล้วพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้ายพี่ยอดชายทำยังไงรู้ไหมคะ พี่แกเนี่ยโชว์สลิปค่ะ ที่เป็นคนออกเงินไปดูงานต่างประเทศเอง โอ้โห ดูแล้วดูเท่ดูดีใช่ไหมคะตบมือค่ะ แต่เบลล่าบอกเลยนะคะทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการลากสสในพรรคของตัวเองมาตบหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าสสในพรรคส้มแต่ละคนเนี่ยโอ้โหบินกันเก่งเหลือเกินนึกว่าทำงานอยู่สายการบินค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ พอพี่ยอดชายโพสต์ได้ไม่นานพี่แกลบโพสต์ค่ะ เอะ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 เบลล่างงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยจะลบทำไม